สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แปดริ้วนะคะอ่ะเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะน้องไอรบกวนเช็คภาพแล้วก็เช็คเสียงให้ก่อนนะคะ ก็ตามกองสลากพลัสมานะคะ เราจะมามอบเงินรางวัล สี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ ให้กับผู้โชคดีนะคะ ก็คือพี่ชัยบดินทร์นะคะ ที่ถูกรางวัลนะคะลอตเตอรี่นะกับกองสลากพลัสรางวัลที่หนึ่งเป็นเลขชุด แปด ใบนะคะ สี่สิบแปด ล้านบาทรับไปคนเดียวเลยค่ะ เต็มๆไม่หักภาษีด้วย เพราะว่าพี่น็อตจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็อยู่กันที่ ร้านนะคะ อ่ะที่ทางพี่ชัยบดินทร์เนี่ยเขาสะดวกนัดรับเงินกันที่นี่นะ เดี๋ยวเราก็รอพี่น็อตมานะคะ อ่ะสังเกตง่ายมากถ้าพี่น็อตมาก็คือเฟอร์รารี่สีแดงก็จะมาเกยหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงค่ะ อ่า งวดหน้าจองค่ะ เข้าไปจองเลยนะคะอ่ะ ก่อนจองเนี่ยอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกองสลากพลัสมาก่อนนะคะ กดสมัครสมาชิกลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ พอเลขมีเลขเข้ามาเนี่ยทางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเรานะคะ ว่าตอนนี้สามารถไปเลือกซื้อกันได้แล้วนะคะอ่ะแล้วงวดนี้มีใครถูกรางวัลกันบ้างคะ ทั้งลอตเตอรี่กับกองสลากพลัสแล้วก็ลอตเตอรี่ที่มีขายตามแผงทั่วไปเลย มีใครถูกรางวัลไหนบ้างก็เม้นเข้ามาพูดคุยกับน้องไอได้นะคะ ระหว่างเรารอพี่น็อตเนาะ ซึ่ง สี่สิบแปด ล้านบาทเนี่ยค่ะที่ถูกกับทางกองสลากไปเนี่ย พี่น็อตบอกว่าเป็นงวดที่แตกเยอะมากที่สุดตั้งแต่ทำกองสลากมาเลยนะคะ อ่าสวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ โอนไวมากอ่า พี่ก้อยจังบอกว่าโอนไวมากโอนไวจริงค่ะเพราะว่าน้องไอเคยซื้อแล้วก็เคยถูกกับกองสลากด้วยโอนไวจริงๆนะคะ ไม่นานแล้วล่ะค่ะพี่น็อตใกล้จะถึงแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะขึ้น Live เนี่ยก็มีการโทรหาละว่าอีกนานไหมคะอย่างเงี้ยก็ ประมาณห้านาทีนะคะ เฟอร์รารี่นะคะทุกคนเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะถึงไวแน่นอนเนาะเดี๋ยวรอกันแป๊บนึงนี่นะคะ นี่อยู่กันที่หน้าร้านตรงนี้นะคะ ใช่ค่ะสี่สิบแปดล้านถูกคนเดียวด้วยไม่แบ่งใครเลยนะคะแล้วพี่น็อตเนี่ยก็ให้ไปเลยสี่สิบแปดล้านบาทนะคะไม่หักภาษีด้วยเพราะว่าทางกองสลากพลัสเนี่ยเขาจ่ายให้แล้วนะคะ ใครที่อยากซื้อลอตเตอรี่นะคะเป็นลูกค้าของกองสลากพลัสนะคะแล้วก็อยากที่จะรับเงินไปเต็มจำนวนนะคะแบบไม่หักค่าอะไรเลยนะคะแล้วก็ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ทางกองสลากเนี่ยนำเงินมามอบให้ถึงที่ก็อย่าลืมนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกองสลากพลัสนะคะแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อลอตเตอรี่กันได้ค่ะ เป็น คือเขาเป็นระบบที่จำหน่ายลอตเตอรี่อะค่ะแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะบนแพลตฟอร์มออนไลน์ฉะนั้นทีเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนแค่เรามีอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถหาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยในเลขที่เราต้องการเนี่ยได้ทุกที่ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ในช่วงที่เขามีการประกาศรางวัลนะคะ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะแบบกดเข้าไปดู Live สดอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะมันจะมีการ แจ้งเตือนแบบเป็นเรียลไทม์อยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้มีรางวัลอะไรเราบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเรา ถูกรางวัลเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นในแอปด้วยนะคะ พี่ก้อยจังบอกว่าโอนก่อนโอนก่อนพระอาทิตย์ตกอ่าแล้วก็งวดนี้เนี่ยถูกหกใบนะคะกับกองสลากพลัสเลขท้ายสองตัวเนาะ อ่ะหกใบคิดเป็นเงินก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะ รูปแบบใหม่กลัวโดนโกงจังอ่ะอ่า คุณพี่ทิพกรไม่ต้องกลัวโดนโกงนะคะเพราะว่าทางกองสลากเนี่ยเขามีลอตเตอรี่ที่เป็นใบจริงเนี่ยอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเขาเอามาจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกไปเดินซื้อหาเนี่ยเขาได้มาซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มีการมีทั้งกล่องสุ่มด้วยนะคะซึ่งกล่องสุ่มเนี่ยมีคนถูกเยอะมากด้วยนะคะแล้วก็ เราสามารถที่จะกรอกตัวเลขอะค่ะที่เราต้องการเนี่ยลงไปในช่องค้นหาได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่ง่ายกับเรานะคะสะดวกกับเราด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย นอกจากจะไม่หักเงินที่เราถูกรางวัลแล้วเนี่ยนะคะ ลอตเตอรี่รับมาเท่าไหร่ก็บวกเพิ่มไปแค่ใบละห้าบาทนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อเลขชุดแปดใบหรือกี่ใบก็แล้วแต่นะคะก็คิดราคา บวกห้าบาทต่อใบค่ะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ตกอยู่ที่ใบละเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะ ถูกเหมือนกันครับถูกกินอ่ะพี่ หนูก็ถูกกินเหมือนกัน <laughs> แสดงว่าวันนี้งวดนี้เราเป็นพวกเดียวกันนะคะ เดี๋ยวรอพี่น็อตกันอีกแป๊บนึงนะคะ เป็นการจำหน่ายลอตเตอรี่บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ อืม ซึ่งเขามีลอตเตอรี่ใบจริงเนี่ยอยู่ที่กองสลากของเขานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวโดนโกงเนาะ อยากให้ไปแจกที่ลำปางบ้างจังอ่าพี่ พี่ โสรวีนะคะถ้าอยากให้กองสลากพลัสกับอีจันเดินทางไปลำปางพี่ต้องเข้าไปเป็นลูกค้าของกองสลากก่อนนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยพวกเราไปหาพี่แน่นอนเลยค่ะ แล้วก็รอบนี้นะคะ ตอน Live เนี่ย อีจันกับพี่น็อตเนี่ยค่ะเออเอออีจันแล้วก็ทางกองสลากเนี่ยเราก็ได้มีการทำบุญร่วมกันด้วยเนาะก็คือพี่น็อตเนี่ยจะสั่งเสื้อนะคะ เป็นเสื้อวิ่งช่วยน้องนะคะเพื่อที่จะนำเงินตรงนั้นเนี่ยไปสมทบกับโครงการสร้างโรงเรียนให้น้องอ่าเด็กๆพิการทั้งเก้าประเภทที่จันกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ แจกลูกเพจของกองสลากด้วยถึงสองร้อยตัวด้วยกันเลยนะคะ อ่ะก็ ขอขอบคุณพี่น็อตแทนน้องๆ เด็กพิเศษอีกทั้งเด็กพิเศษเหล่านั้นด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะตอนนี้เนี่ยแอดมินกองสลากพลัสเนี่ยก็เข้ามาตอบเรียบร้อยแล้วนะคะซื้อได้เลยค่ะแอดมินพร้อมดูแลนะคะใครที่สงสัยนะคะว่าซื้อยังไงดาวน์โหลดยังไงนะคะวิธีการใช้งานหรือว่า แพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการขายลอตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบไหนก็ ลอง คลิกเข้าไปนะคะที่กองสลากพลัสเนาะอ่ะแล้วก็ inbox เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวไอปักหมุดไว้ให้นะ ทุกคนแต่แป๊บนึงเราได้ยินเสียงเฟอร์รารี่แล้วปะได้ แป๊บนึงนะ เหมือนได้ยินเสียงเลย อ่าไม่ใช่ค่ะแป๊บนึง <laughs> อ่าน้องไอปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะอ่าไม่ใช่รถพี่น็อตนะคะแป๊บนึงไอปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะทุกคนก็ เข้าไป ใช่ค่ะทักเพจได้เลยค่ะ อ่านี่นะคะน้องไอปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะคลิกเข้าไปใน Facebook Fanpage นะคะของกองสลากพลัสเนาะแล้วก็ คลิก inbox นะคะสอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะพี่ๆแอดมินใจดีนะคะรอ ให้บริการทุกคนเนี่ยเต็มที่มากเลยแล้วก็มีข้อมูลพร้อมที่จะให้ทุกคนแล้วนะคะตอนนี้ งวดต่อไปนะคะอาจจะเป็นของเรา นี่นะคะตอนนี้ก็คือมีทีมงานทางกองสลากบางส่วนเนี่ยรอกันอยู่ที่นี่แล้วนะคะนี่ รอพี่น็อตนะคะอ่ะทีมนี้เดินทางมาถึงก่อนนะคะพร้อมๆกันเลยนะ รอแป๊บนึงค่ะ อ่ะมีใครถูกรางวัลไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ อยากให้มาโคราชจังพี่ศิราพร อยากให้ไปโคราชพี่ศิราพรต้องถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดหน้าเอาใหม่นะคะ อิจฉาอิจฉาอ่าพี่มิรนาบอกว่ามีอิจฉานะคะน้องไอซ์ก็อิจฉาเหมือนกันนะคะอิจฉาตาร้อนมากนะคะ แล้วก็ตอนที่เขาประกาศรางวัลแบบ สี่สิบแปดล้านนะคะมีทีมงานกองสลากพลัสเนี่ยที่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ร้องไห้ไปแบบบ่อน้ำตาแตกไปถึงสองคนเลยนะคะเพราะว่าดีใจแทนลูกค้าที่เขามาซื้อแล้วก็เขาได้เงินแบบอืมเยอะมากๆค่ะแล้วก็มันเป็นครั้งแรกด้วยที่กองสลากพลัสเนี่ย แตกแบบเยอะมากค่ะสี่สิบแปดล้านบาท ค่ะสวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะดูไฟสองหน้าไอไปก่อนแล้วกันเนาะ เจ้าอยู่ม่องใดนี้อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ แปดริ้วนะคะอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะเดี๋ยวเรามารอมอบเงินให้กับ พี่ผู้โชคดีที่นี่นะคะวันนี้ อ่ะรถอ่ะมาแล้วค่ะทุกคนนี่ มา เอาละค่ะเฟอร์รารี่มาแล้วนะคะ ก็สีแดงไปเลยสิคะ เต็มที่เลยครับ ขออนุญาตถอยรถนะคะสักครู่หนึ่ง อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะคือปกติแล้วเนี่ย พี่น็อตจะนำเงินสดเนี่ยไปมอบให้กับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลกับทางกองสลากพลัสนะคะคือเงินเงินแบบเงินสดจริงๆอ่ะจับต้องได้นะคะทุกคนพร้อมกับลอตเตอรี่ใบจริงแล้วก็มีการเอกสารเนี่ยให้เซ็นใบแจ้งความอะไรเรียบร้อยทุกอย่างพร้อมกับพี่น็อตเนี่ยชำระภาษีให้หมดทุกอย่างนะคะแล้วก็ ทีเนี้ยหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ให้ คนที่ถูกรางวัลเนี่ยได้รับเงินแล้วเนี่ยเราก็จะ เราก็จะนำพี่ผู้โชคดีเนี่ยเขาไปฝากเงินที่ธนาคารพร้อมกันเลยนะคะนั่งเฟอร์รารี่ไปด้วยกันเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็เวลาธนาคารก็ปิดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นำเงินสดไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เป็นการโอนเงินเข้าไปแทนนะคะแต่ว่ามีเงินสดมาให้จับนะคะนี่
โอ้ยเป็นไง
ตื่นเต้น
ตายดีใจยัง
<laughs>
โอ้
ตื่นเต้นมาก
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะพี่
ก็มีความตื่นเต้นมากครับตอนได้รับโทรศัพท์ครับ รอมาหลายครั้ง
อ่า
และเคยพลาดไป
อืม
สองครั้ง
เอางี้ดีกว่าพี่ทำบุญด้วยอะไร
และก็ทำบุญนี้เขาทำกันแล้วครับ
แล้วไม้แล้วอะไรอ่ะ
เอาเอาถือไว้เฉยครับ
ให้พี่ถือ
ไม่ไม่ไม่ถือให้เสียงลูกค้าครับ
อ่ะไฟมา
โอ้โห
อ่ะ
เดี๋ยวข้างในกันนะ
ดูนะคะนี่ชมหน้าผู้โชครับไปคนเดียว สี่สิบแปด ล้านไม่แบ่งใครเลยนะคะงวดนี้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาตังค์ให้พี่
จะเดินเลาะหรือว่าจะ เอาข้างเข้าข้างเข้าข้างก่อน
ได้ ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้พี่ก่อน มากล้องมา
อ่ะพี่ชัยบดินทร์มาดูเงินก่อนนะคะ
ผมบอกพี่เลยนะ ว่าพี่เนี่ยทำผมลำบากมาก
<laughs>
เฟอร์รารี่ผมใส่ไม่พอ
ขอแอปกองสลากหน่อยจ้าน้องไอปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะทุกคนสามารถจะคลิกนะคะ
ใช่ครับตอนนี้อยู่กับผู้โชคดีนะฮะพี่ชัยบดินทร์นะครับ
คลิกเข้าไปได้เลยโอ้โหรอบนี้มาสองกระเป๋าใหญ่ค่ะ
ผู้โชคดี
พี่รู้ไหมมันหนักเท่าไหร่
แปดใบของเรานะฮะที่
ไม่ใช่นะ
นี
ห้าสิบสาม่กิโล
โอ้โห
ไม่ครับเงิน เงินล้าน
กระเป๋าใบใหญ่ไปเลยสิคะ ไปค่ะ เราตามไปดูเงิน สี่สิบแปด ล้านกันนะคะ
ไม่ใช่อ่ะ ไปแล้วแบ่งแล้ว
พี่เอ๋เอ้ยพี่เก๋คะลูกเอ่อลูกเพจบอกว่าเข้าแอปไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้อะคะ
ใช่ เป็นเพราะอะไรเอ่ย
search หมายถึงว่า
ใช่
เข้าเข้าสมัครอะคะดาวน์โหลดแอปได้เลยนะคะ
เอ่อถ้าคือถ้าเข้าซื้อตอนนี้ยังไม่เปิดซื้อเนาะเพราะว่าลอตเตอรี่งวดนี้เราหมดแล้วอ่ะมันปิดรอบไปแล้วนะคะ
อ๋อเข้าเข้าโทษใช่เพิ่งออกใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมัครสมาชิกหรือว่าลงทะเบียนเนี่ยยังทำได้อยู่นะคะ ลูกค้าลองรีเน็ตนะคะ หรือว่ากดเข้าออกแอปใหม่อีกครั้งนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีอะไรเบอร์นี้
เมื่อใจยังอยู่ในเกณฑ์รักถ้าไม่ใช่ใหญ่
โอ้โห หนักทีเดียว
คนรอร่วมยินดีกับพี่อยู่
ตอนนี้ทั่วประเทศเลยครับพี่
จริงเนาะ
จริงครับไลฟ์สดทั่วประเทศเลยครับ
ขยับนิดเดียว ไม่เป็นไรครับผมทนหิวได้
เราจะไปหาคุณครับ
เอาเงินขึ้นมานะขึ้นมา
พี่คะถูกถูกเยอะขนาดนี้นี่เอาไปเก็บไว้ที่ไหนคะเนี่ย
ปิดม่านได้ไหม คงฝากธนาคารนะครับ
แล้วคิดไว้หรือยังคะว่าเราจะเอาไปใช้อะไร
ยังไม่คิดครับ อันนี้ขอเป็นเนาะให้ใช้เวลาในการคิดก่อนจริงนะฮะ
มี plan คร่าวๆไหมคะ
ยังครับ เพราะไม่คาดคิดว่าตัวเองจะถูกมาขนาดนี้ครับ
ยังเลย
คำถามสำคัญดีกว่า มีแฟนยังครับ
ว่า
อ๋อแฟนนะครับ เนี่ยครับ
อ่าพลาดนะพลาดแล้วนะฮะใครที่รออยู่พลาดแล้วนะครับ
อ่าเพื่อนๆในไลฟ์ได้ยินแล้วนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
มีภรรยาเรียบร้อยนะครับ
อ่า ขายต่อ ขายต่ออีจันสักใบได้ไหมคะพี่ ขายลอตเตอรี่ต่อได้ไหมคะ
โอ้ยอย่าเลยครับ
อ่าอีจันคะต้องไอถามให้แล้วนะคะ พี่ชัยบดินทร์เขาไม่ขายต่อนะคะ
น้ำเต้พี่เต้
อ่ะทุกคน
ใช่ครับ
อ่า พี่ชัยบดินทร์นะคะ มีหวานใจแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ อ่ะหมดลุ้นกับคำถามนี้นะคะนี่ทุกคนดูนะคะ นี่ สี่สิบแปด ล้านสองกระเป๋าใหญ่ๆ
เดี๋ยวมาครับช่วยกันนับหน่อย
อือหือ
หนึ่ง
อ่ะ
สอง
ช่วยพี่น็อตนับเงินหน่อยค่ะ
สาม
ช่วงนี้เป็น
สี่
ครับเพื่อมอบให้
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
แปด เก้า สิบ
โอ้โห
สิบเอ็ด สิบสอง
ว่าจะสูงขนาดไหนครับ
สิบสาม
สิบสามก้อนไปแล้วนะคะ
สี่ สิบห้า สิบหก
เม้นยินดีกันเข้ามาได้เลยนะฮะ คนต่อไปอาจเป็นคุณครับ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อื
ยี่สิบสอง
ม
แค่นับยังเหนื่อย
ยี่สิบสาม
อยากโดนเงิน
ยี่สิบสี
หล่นทับจัง่เลยค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามสิบ สามสิบเอ็ด
โอ้
สามสิบสอง
โห
สามสิบสอง
สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ไม่หมดนะสามสิบหก
สามสิบหก
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
สามสิบแปด
สามสิบแปด
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า สี่สิบ
สี่สิบ
เอาแล้ว
สี่สิบเอ็ด
โอ้ โห
สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก
ยังไม่หมดนะครับ
อ่าอ่า
เฮ้ย
นี่
เอ๊ะ
มีเปล่า
เอ๊ะ
เดี๋ยวดิ
ครบไหมนะ ครบไหม
โอเค
อ่า
โอเค
ก็ล้านล้านเลยนะคะทุกคน
สี่สิบแปด
เกือบแล้ว
ครบเด้อ
โอ้
ซองมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เชิญพี่ถ่ายครับ
อ่ะ
เชิญเชิญ
สองมา
อันนี้คือหล่นทับนี่น่าจะหายใจไม่ออกนะคะเนี่ย
เอ่อ
แล้วก็อันนี้ของพี่อุ้ย อุ้ยลำบาก
ช่วยเปิดม่านคนข้างนอกเห็นด้วยได้ไหมครับผม
ผมให้พี่แปดใบนะพี่คืนผมไม่ครบนะ
เกี่ยวหน้าเลย
อันนี้นี่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะต้องถูกเองนะครับ
ได้ไหมคะ
เราหลบ
อ่านี่คือชมหน้าหวานใจของพี่ชัยบดินทร์นะคะ
เออ เอออย่างนี้มันจะยืนบังมุมครับพี่ผมอยากให้ยืนซ้ายขวา
ใครเอากระเป๋า กระเป๋าเอากระเป๋าออกมา แล้วก็ขอโทรศัพท์พี่เขาถ่ายไว้ด้วย
นี้เข้าไม่
ผมรู้ว่าพี่จับเงินเยอะบ่อย
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
แต่อันนี้คือของพี่
โอเคเข้าได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
ก็ก็ก็เข้ามาสิ
อืม
น้องหลักเอาก่อนเลย
โอเคครับผมกล้องนี้นะครับวิดีโอนะครับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวขออีกทีนะครับผมขออีกทีนะครับหนึ่งสอง
คุณพี่ผู้หญิงนะคะสังเกตหน้าดีๆนะคะ ดู
สี่สิบแปดล้านไม่เฮหน่อยเหรอครับ
โอเคครับ
มาค่ะสังเกตหน้านะ
พี่
พี่เขายังพูดไม่ออกเลยพี่
คะคือแบบว่าพี่เขาตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ตัวสั่นไปหมดเลย
รู้สึกยังไงพี่
เงินฝันนะฮะ
อืม
ตอนที่ผมบอกว่า พี่รู้แล้วใช่ไหมว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะผมโทรไป
คือผมไม่ได้ save เบอร์ของคุณน็อตไว้แต่ผมจำเบอร์ได้พอขึ้นมาปุ๊บ
อ่า อ่า
ลงท้ายด้วยห้าห้าห้าอุ้ยเราถูกเราถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอแต่เพียงเราไม่รู้ว่ากี่ใบ
อ่า
เพราะเนื่องจากเราซื้อตอนนั้นอ่ะมันเป็นหวยที่ล็อตสุดท้ายที่คุณน็อตเป็นล็อตใหญ่เบอร์
อ่า
แล้วผมไปแย่งกับเขามาจิ้มได้มานะฮะตรงนั้นก็เลยไม่รู้กี่ใบไม่ทราบ
อ่า คือไม่ได้เลือกเลขด้วย
ไม่ได้เลือกครับ โอ้โห
โอ้ย
คนจะรวยก็รวยจริงๆนะคะ
แสดงว่าหวยชุดนี้มันเกิดมาเพื่อพี่แล้วแหละ
ใจคอ
แล้วตอนที่ผมบอกว่า คุณคุณชัยบดินทร์ถูกรางวัลที่หนึ่ง แปดใบสี่สิบแปดล้านบาทตอนนั้นเป็นไงครับ
ตอนนั้น ก็นั่งอึกนั่งตั้งสติครับ <laughs> นั่งนั่งก่อนแล้วก็ค่อยมันบอกเดินออกมาที่รับโทรศัพท์เดินมาน้องเฮ้ย พี่ถูกสี่แปดล้านว่ะ แต่ก็คือแบบเราไม่รู้อาการแต่น้องบอกว่าพี่เริ่มหน้าหน้าซีดแล้วนะอะไร <laughs> แต่เราก็ความรู้สึกเราก็เอ้ยเราไม่ปกติอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ครับผม
นะตรงนั้น
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับเยอะที่สุดเท่าที่ผมแบบน้องผมที่ออฟฟิศนั่งร้องไห้อ่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
มันดีใจด้วยอ่ะครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้พี่ถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ให้จบกันดีกว่า
ค่ะนี่ทุกคนโอ้โห
ขอมอบให้ก่อน อันนี้เราถ่ายไปก่อนไปยัง
อยากโดนเงินหล่นทับมากจังหวะนี้นะคะ
อันนี้เป็น ประจำวันนะฮะบอกว่าลอตเตอรี่ทุกใบเป็นของพี่ชำระรางวัลชำระภาษีด้วยกันด้วยผม
ครับ
แล้วก็ตามกฎหมายก็คือเงินที่ถูกรางวัลเนี่ยไม่ต้องแสดงภงดเก้าหนึ่ง
ครับ
พี่เอาเข้าบัญชีได้เลย
ครับ
ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องภาษีถูกยกเว้นอยู่แล้วครับตามตามผมก็เลยมีหลักฐานให้พี่ว่าพี่รับเงินจากผมแล้วผมชำระภาษีให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวได้ผมเซ็น
เซ็นรับ สี่สิบแปด ล้านจุกๆนะคะ
ไฟสวิงไฟสวิงมากเลยอ่า
เป็นไงบ้างคะ ดูหน้าตาแบบตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย
ชื่อร้านเราขออนุญาตเปิดเผยนะครับ
เหมือนฝันค่ะ โอ้โหเป็นความฝันเลย
มันมีข้อมูลที่อยู่ที่ปิดเอาไว้
อ่ะปิดเอาไว้นะคะ
ไฟไฟมันสวิงมากเลยอ่า
นะ
ครับตอนนี้นะครับลูกค้าท่านนี้นะครับลอตเตอรี่ที่เข้ามาในล็อตล่าสุดนะฮะที่มีจำนวนชุดเยอะๆลูกค้าไม่ได้เลือกนะฮะลูกค้าไปแย่งกัน
ก็รู้สึกเหมือนใจสั่นนะหนูรู้สึกได้เลยนะ หวานใจของพี่ชัยบดินทร์นะคะ
คือแบบ
ซื้อนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยเบอร์อะไรแต่ปรากฏว่าเป็นชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
อ่า ดวงจะได้ก็คือได้จริงๆนะคะ
พี่นะครับถ้าเกิดเสียภาษีนะครับจะเสียเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วสี่สิบแปดล้านนะ
ใบ ยอดไหมฮะ
สี่สิบแปดล้านพี่คำนวณอยู่ สองแสนสี่หมื่น บาทถ้าจำไม่ผิด
อืม
นะสองแสนสี่
ค่ะ
เยอะนะครับ
แต่พี่ชัยบดินทร์ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะคะ รับไป สี่สิบแปด ล้านคนเดียวไม่แบ่งใครเลย
อ่าครับ ไม่แบ่งใครเลยไม่จริงนะได้สักบาทหรือเปล่าคนนี้น่าจะเก็บไว้หมด
อันนี้เดี๋ยวโยกเข้าบัญชีใครคะเนี่ย อ่ะตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น
ครับ โอ้ขอบคุณมากนะขอบคุณมากก็ร่วมยินดีกับ มหาเศรษฐีคนใหม่
อ่า ต้องเป็นของเราในวันหน้าใช่ค่ะทุกคน
ขอบพระคุณนะฮะ
แล้วพี่แล้วพี่ชัยบดินทร์ยังสร้างความ
เราอย่าย่อท้อนะคะ
เป็นห่วงนะครับเราจะดูแล
ลำบากให้ผมอีกนะ เพราะว่าผมทำป้ายไว้สูงสุดสามสิบล้าน และถูกสี่สิบแปดล้าน เราก็เลยเอาสามสิบแปดกับสิบแปดมานะ
นี่ค่ะ รวมกันเป็น สี่สิบแปด ล้านนะคะทุกคน
หรือเราเราจะอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ่
อ่า
อ่า
า
โอเค
ล่าสุดนะคะ งวดหน้าขอนะ อยากได้บ้างจังได้เลยลูกเพจอีจันนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็นี่นะคะ ตามปักหมุดเลยนะคะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน
พี่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็สมัครสมาชิกลงทะเบียนรอเลขงวดหน้าไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ
ต้องต้องเงินไปด้วย พี่ชัยบดินทร์ผมรบกวนพี่ยืนฝั่งนู้น
โอเคครับขอชักภาพหนะครับขอชักภาพ
เอาสักสักหนึ่งภาพครับ
ครับ
เราไม่รู้จักสี่สิบแปดนะพี่
ไลฟ์
ผมทำป้ายไว้ไม่พอ
ถ่ายภาพกับลูกค้านะฮะ จำนวนเหลือสี่สิบแปดนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ชัยบดินทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่สิบแปด ล้านไม่แบ่งใครนะคะ จุดนี้
อ่าอีจันตรงกลางได้เลยนะครับอ่า
ขอบคุณค่ะ
เงินสูงกว่าป้าย
โอเค ตอนนี้เราผัดกันทำสื่ออยู่นะครับก็จะมีทางอีจันนะฮะมาร่วมทำสื่อกับเราในครั้งนี้ด้วย
<laughs> อ๋อ
ใช่ครับ
ได้ไหมคะ
พี่เชื่อไหมว่าผม
คุณเน็ตฮะ
ลำบากมากนะ
ดวงล้วนๆดวงจริงๆฮะไม่เลือกเบอร์ครับ กระหน่ำแย่งซื้อเนี่ยแหละครับ
อ่ะ อันนี้คือเรียกได้ว่าคนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะ
พี่ทำงานธนาคารอ่ะผมเตรียมไว้สามสิบล้าน
งวดหน้าฉันคือผู้โชคดีค่ะ
แล้วพี่ถูกสี่สิบแปดล้านผมต้องไปหาเงินอีกสิบแปดล้านพี่น่าจะรู้มันยาก ดีนะที่เอ็มคอเทียเขามีให้ผมอ่ะ ยังไม่หมด
นี่นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกงวดเลยนะคะนำนำเงินมามอบให้นะคะ ก็
ดีใจกว่าเงินรางวัลนี้
มาพร้อมเสื้อนะคะ
เฮ้ย
พี่แนนเข้าดีกว่าพี่แนนเข้า
อันนี้ลายนี้เลยครับลายใหม่ล่าสุด
ได้ไหมคะได้ไหม ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อลายใหม่ของทางกองสลากพลัสนะคะ
โอเคเดี๋ยวเอาถือด้วย
อ่าอิจฉา
รอยครับ
อ่ะน้องไอถามให้แล้วนะคะ
โอเคครับ
พี่ๆที่ออฟฟิศอีจันทุกคนค่ะพี่ชัยบดินทร์เขาไม่ขายให้เรานะคะ
เดี๋ยว เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราปล่อยให้พี่เขาถ่ายเงินกับ หวยกับถ่ายส่วนตัวพี่ โอเคเดี๋ยวเราไปจบข้างนอก
โอเค ได้ค่ะ
นะครับทำคิวหน่อยพี่
ได้ยังไง
นะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศกองเงินข้างหน้านะคะ อ่ะตอนนี้เราไม่ได้ไปปราจีนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แปดริ้วฉะเชิงเทราเนาะ
ขอโทษนะครับอันนี้คือจากเพจกองสลากพลัส ตอนที่พี่น็อตโทรไปแล้วผมได้ได้ยินว่า ตอนนั้นอ่ะเหมือนพี่กำลังช็อกหรือกำลังร้องไห้อยู่ตอนนั้นอาการมันเป็นยังไงฮะ
ก็ตื่นเต้นนะครับนะครับมันก็คือแบบเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนครับแล้วเราพอได้ยินแล้วมันตั้งตัวไม่ทันนะครับมันก็ตื้นตันใจครับว่าเอ้ยเราโชคดีขนาดนี้เหรอครับ
ช่วยย้ำเรื่องราวอีกทีหนึ่งฮะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเลขพวกนี้ไม่ได้เลือกเลยก็คือ
ไม่ได้เลือกครับเพราะไปแค่แย่งเข้ามาเพราะมันล็อตสุดท้ายที่เป็นล็อตใหญ่อะครับ
ทำไมต้องแย่งครับพี่
เพราะไม่ทันเขาฮะเพราะสมาชิกเยอะมาก
แล้วแย่งมาได้กี่ชุดครับ
<laughs> ได้มาทั้งหมด สี่ชุด
อ่าเป็นชุดกี่ใบบ้างครับ
ชุดสิบเอ็ดใบเก้าใบแปดใบแล้วก็สิบใบ
อ๋อ เพราะเรื่องราคาหรือเปล่า เพราะราคาถูกหรือเปล่า
ด้วยครับ
งวดนี้ซื้อไปทั้งหมดกี่ใบครับ รวมทั้งหมด
ทั้งหมดเหรอครับปกติแฟนไม่รู้นะผมซื้อเท่าไหร่นะ
<laughs> เอาเอาเป็นว่าตอนนี้ผมว่ารู้ก็ไม่โกรธครับ
รู้ก็ไม่โกรธแล้ว
รู้ก็ไม่โกรธครับ
เฉพาะเดือนนี้นะครับของก็สี่ร้อยครับ
ครับ โอเค โกรธไหมจ๊ะ
ไม่
อ่า อ่าให้อีจันถามบ้างครับ
โกรธไม่ลง
เอาเลยค่ะก็เป็นไงบ้างคะพี่เห็นเงินตรงหน้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นเงินที่ของเราแล้วครับไม่ใช่มองเวลาเขาส่งมอบคนอื่นครับ
เอา
อ่า
งวดหน้าเอาอีกไหมคะ
อ๋อยังซื้ออยู่ครับ
ซื้อเยอะกว่าเดิม
ครับ
งวดหน้าซื้อเผื่อหนูด้วยนะคะ
ได้ครับได้ นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมโชคดีนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับที่อุดหนุนกองสลากพลัสครับ
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีนะคะ คนจะรวยช่วยไม่ได้เนาะเป็นเลขชุดที่ไม่ได้เลือกนะคะอ่ะไปแย่งเขามาแต่ก็คือถูกนะคะนี่ สี่สิบแปดล้านนะคะรับเต็มๆไม่หักเลยนะคะเพราะว่าทางกองสลากพลัสเนี่ยเขาจ่าย ภาษีให้แล้วนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยเนาะเป็นราคาต่อใบนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อเลขชุดกี่ใบเนี่ยก็เป็นราคาต่อใบนะคะ ก็ยินดีกับพี่ชัยบดินทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะก็ สำหรับใครนะคะที่อยากจะ ร่วมลุ้นนะคะแบบนี้นะคะไปกับทางกองสลากพลัสเนาะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะกองสลากพลัส ดอท คอม เนี่ยได้เลยนะคะหรือไม่นะคะก็คลิกเข้าไปตรงที่น้องไอปักหมุดให้นะคะเป็น Facebook Fanpage ของกองสลากพลัสนะคะก็เข้าไปสอบถาม inbox ไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะใครที่ถามว่าสมัครยังไงลงทะเบียนยังไงเนี่ย ก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนเนาะดาวน์โหลดในถ้าเป็นสมาร์ทโฟน ก็จะมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันไว้ให้ดาวน์โหลดนะคะก็ พิมพ์คำว่ากองสลากพลัส ดอท คอม นะคะก็โหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนสมัครสมาชิกใช้งานกันเนาะ นี่ค่ะ ซื้อได้ทางไหน ซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะคะหรือไม่นะคะก็ คลิกเข้าไปสอบถามนะคะกับ Facebook Fanpage ของกองสลากพลัสได้นะคะน้องอายปักหมุดไว้ให้ทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะแตกจุกมากนะคะสี่สิบแปดล้านบาทแบบเยอะมากนะคะกองสลากพลัสไม่เคยแตกรางวัลหนักเท่านี้มาก่อนเลยนะคะตามที่พี่น็อตบอกเนาะก็ขอได้ยินกับพี่ชัยบดินทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่างวดหน้าเนี่ยรางวัลที่หนึ่งจะแตกที่กองสลากพลัสอีกหรือเปล่านะคะและถ้าแตกเนี่ยแตกเท่าไหร่แตกที่ไหนแตกกับใครนะคะเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันงวดหน้านะคะเดี๋ยวสำหรับงวดนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันงวดหน้าค่ะบ๊ายบาย